รู้กันหรือยังว่าที่บางแสนมีร้านอาหารเกาหลีและหมูย่างสไตล์เกาหลีแบบแท้ๆพร้อมกับ
มา
dry aged pork นุ่มละมุนลิ้นที่สำคัญมีคนย่างให้นั่งกินสบายไปเลยวันนี้ต้องพามาชุดที่ร้านอินแทวอนเป็นร้านอาหารเกาหลีที่มีรสชาติดั้งเดิมอยู่ในซอยโรงแรมมารีนาบางแสนเมนูเขามีหลากหลายแถมยังมีหมูย่างสไตล์เกาหลีแท้ๆอีกด้วยอย่างอันนี้ที่เราสั่งมาเป็นหมูสามชั้น
ที่ เลย เขา ตั้ง เมน อย่าง
dry age ในเซ็ตก็จะมีหมูสามชั้นเครื่องเคียงผักน้ำจิ้มที่สำคัญเลยจะมีน้องพนักงานมาย่างให้เรากินเองคือใจเย็นมากค่อยๆย่างกลับไปกลับมาให้ทุกส่วนมันสุกเท่ากันแถมเรียงน้องหมูเป็นระเบียบให้เราพร้อมกินนอกจากน้ำจิ้มที่มีในเซ็ตแล้วเขายังมีน้ำปลาเกาหลีหอมๆกินคู่กับหมูสามชั้น
และที่ น้อง นอกจาก ให้เรา
dry age ด้วยนะส่วนตัวเราคือชอบมากหมูคือนุ่มละมุนลิ้นและอีกหนึ่งความอร่อยคือกินคู่กับเกลือพริกไทยความอร่อยไปอีกมิติหนึ่งคือชอบมากกินไม่หยุดเลยเต้าหู้อ่อนที่นี่เขาก็ทำมาได้ดีเสิร์ฟมาร้อนๆเครื่องนี่แน่นไปหมดที่อยู่ในเซ็ตจะใส่ลงไปในถ้วยหรือกินแยกก็จะกินแบบไหนก็อร่อยเข้มข้นเหมือนกันเราชอบเส้นจับแชของที่นี่เส้นไม่เล็กมากผัดมาได้เหนียวนุ่มกำลังพอดีเครื่องครบรสชาติ
นะ น้อง และ ก็ได้ พี่นัท ซุป เสิร์ฟ ข้าว ก็ได้ นี่ เครื่อง
original เลยตัวชูโรงเลยที่ทุกคนมาแล้วต้องสั่งก็คือไข่ตุ๋นเกาหลีตุ๋นแน่นฟูสีเหลืองทองน้องนี่หอมนุ่มละมุนไปหมดและดูสิคิมบับที่นี่คือเนื้อแน่นมากจะกินเดี่ยวๆหรือจะกินกับซุปก็เข้ากันแต่ถ้าอยากหาอะไรร้อนๆมาสดให้คล่องคอขอส่งซุปสาหร่ายเข้าประกวดใสๆแบบนี้แต่เข้มข้นหอมสาหร่ายกินเพลินๆจนหมูเซตแรกหมดก็ขอสั่งหมูย่างสไลด์สไตล์เกาหลีมาเซตนี้ก็จะมีน้องหมูสไลด์จานใหญ่ซอสย่างเครื่องเคียงน้ำจิ้ม3อย่างดีงามก็เหมือนเดิมเลยมีน้องๆมาย่างให้กินแบบปานี่สุดที่น้องย่างให้จะมีแบบจุ่มซอสและไม่จุ่มซอสสะดวกกินแบบห่อผักก็ห่อหรือจะกินแบบเดี่ยวๆก็ได้หมูเครื่องเคียงผักในเซตนี้ก็ให้มาเยอะมากกินไปเลยแบบเพลินๆ
และ ไข่ ทอง แต่ถ้า เราก็ เห็น นั่ง แล้ว เพิ่ม ผัก แล้วความ เพราะ สุด ใคร หมู แต่อย่าลืม
ลืมเหลือหมูไว้นิดนึงนะเพราะเรา
นะ
add ข้าวผัดมาเพิ่มด้วยพนักงานจะเอาหมูที่เราย่างไว้กับข้าวผัดที่เราสั่งเพิ่มผัดกันใหม่ๆแล้วร้อนบนโต๊ะเราเลยจิและเครื่องเคียงที่เรากินเหลือไว้ก็ไม่ต้องเสียดายนะเราก็สามารถให้น้องพนักงานเอาใส่ลงไปในนี้ได้ด้วยเข้าที่แล้วเขาก็เอาชีสใส่เพิ่มให้เราอีกจากนั้นเขาจะห่อทิ้งไว้อีก3นาทีจับเวลาด้วยน้องนาฬิกาทรายแสนน่ารักถึงเวลาเปิดห่อน้องนี่หอมฟลุ้งขึ้นมาเลยชีสนี่ยืดยาวทุกอณู cheese lover แบบพี่นัทคือถูกใจมากรสชาติของข้าวคืออร่อยเข้มข้นความเป็นเกาหลีแบบจัดเต็มใครเป็นสายอาหารเกาหลีไม่ควรพลาดร้านนี้เลย
น้อง มา กิน ผัด จับ และ ชีส ชี รส ได้ ใครเป็น
เมนูหลากหลายราคาถูกแถมยังอร่อยมากๆอีก
ตามมากันได้เลยร้านเขาเปิด 11 โมงถึง 3 ทุ่มขอย้ำนะชาวบางแสนไม่ควรพลาดตามกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนแล้วมากัน
ขอ กดติด